เอาละครับเราก็มาจัดสเปคคอมกันนะครับสเปคที่สามารถเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสเปควันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะมาเริ่มตัว CPU เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น i5 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็น i5 ตัวยอดฮิตเลย i5-13400F นะครับ CPU รุ่นนี้กำลังมาแรงเลยนะครับมีถึง10 core 16 thread ซึ่งแตกต่างกับ Gen 12 นะครับเพราะว่า Gen 12 จะมีแค่6 core 12 thread เท่านั้นถามว่าถ้ามีงบไม่เยอะเล่นแค่เกมเนี่ยเอา6 core 12 thread ก็ได้นะครับ i5 Gen 12 แต่ถ้าคุณเน้น render ต้องการการ render ที่รวดเร็วหรือว่าเปิด bot หรือว่าเปิดประมวลผลหลายๆอย่างพร้อมๆกัน i5 Gen 13 ตอบโจทย์นะครับหรือว่าใครที่ต้องการประสิทธิภาพในการยิง stream ภาพคมชัดนะครับหรือว่าอัดหน้าจอภาพคมชัดโดยที่ CPU ใช้งานไม่หนักก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับราคาก็จะตกอยู่ประมาณ 8-9 พันนะครับ จะแตกต่างกับ i5 72 จะ i5 72 เนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณ 6,000 นะครับตัวนี้ก็อ่ะลองดูครับผมลองดูลองตัดสินใจดูนะครับว่าการใช้งานของเราเนี่ยเป็นแบบไหนหรือว่ายังลังเลอยู่ก็ทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับทีนี้หลังจากที่เราได้ตัว CPU เร็วแรงแล้วนะครับเมนบอร์ดของเราเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับถ้าเราแนะนำก็แนะนำเป็นบอร์ดตัว gaming นะครับ B660M ทำไมต้อง เป็นบอร์ด gaming เพราะว่าตัว i5 73 เนี่ยมันมีถึง 10 core 16 thread แน่นอนว่ามันกินไฟเยอะกว่าตัว i5 72 อย่างแน่นอนนะครับถ้าใช้เมนบอร์ดตัวเริ่มต้นพวก S610 เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่บางทีถ้าเราโหลด CPU หนักๆภาคจ่ายไฟเมนบอร์ดมันอาจจะร้อนพอมันร้อนปุ๊บมันจะ drop ไฟให้ CPU แล้ว CPU เนี่ยมันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ถ้าเป็นตัว gaming ภาคจ่ายไฟมันจะใหญ่กว่าอย่างตัวเนี้ยมันภาคจ่ายไฟ 8 เฟสนะครับแล้วก็มี sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟพอ CPU มันโหลดหนักๆปุ๊บภาคจ่ายไฟมันเพียงพอนะครับมันก็จะจ่ายไฟให้ CPU ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตัวนี้เป็น ASRock B660M Phantom Gaming 4นะจุดเด่นก็คือใส่แรมได้ 4 แถวใส่ Hyper M.2 ได้ 2 สล็อตเลยนะผม 1 2นะแล้วก็ Gigabit LAN ครับรองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสามารถใส่การ์ด Wi-Fi ของ Intel ได้นะครับระบบเสียง Nahimic Audio เสียงสมจริงนะครับแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาครบเลย นะครับนี่อันนี้ก็ข้อดีของเมนบอร์ด gaming นะครับรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้อีกยาว ต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์เราใช้เป็นแรม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับความจุแรมตัวนี้นะครับจะเป็น 16 กิกนะครับก็เป็นมาตรฐานแรมในยุคนี้นะครับเพราะว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยช่วงนี้ก็กินแรมเยอะเลยนะครับพอมันกินแรมเยอะปุ๊บถ้าแรมน้อยเนี่ยเวลาเราเล่นเกมมันอาจจะเกิดเฟรมกระตุกเฟรมกระชากนะครับแล้วก็การที่เราเปิดหลายๆอย่างพร้อมกันเปิดเกมด้วย stream ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ต้องการแรมเยอะนะครับก็แนะนำเป็นแรมขั้นต่ำ 16 กิกไปเลยนะครับตัวนี้ของ Kingston อย่างดีจะเห็นไฟ RGB สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับใครที่เป็นคนเก็บไฟล์เกมเยอะเก็บไฟล์งานเยอะก็แนะนำอัปเกรดความจุจาก 512 กิกก็เป็น 1 TB ก็ได้นะครับ หรือว่า 1,000 กิกตัวนี้ก็จะเป็นตัว PCIe 4.0 เลยนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ก็รองรับ 4.0 ด้วย เพราะฉะนั้นความเร็วการอ่านการเขียนก็จะอยู่ที่ 3,500 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยนะครับ เข้าเกมไวโหลดเกมไวโยกย้ายไฟล์ต่างๆ ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ตัวนี้เป็น SSD M.2 หรือว่าใครที่ไม่ได้แบบเล่นเกมเยอะเก็บไฟล์นิดหน่อยก็ เริ่มต้น 256 กิกก็ได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำก็อย่างต่ำสัก 480 กำลังดีนะครับ เพราะเกมทุกวันเนี่ยมัน ต้องการพื้นที่ในการติดตั้งเยอะมากเนาะ อ่ะต่อมาครับ ใครสายเล่นเกม หรือว่าใครสาย creator ที่ทำงานออกแบบต่างๆ แนะนำเลยการ์ดจอ RTX 3060 ตัวนี้จะเป็นรุ่น 12 กิกนะครับ มันจะมีรุ่น 8 กิกด้วยนะ ราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ 1,000 2,000 นะครับ ถ้าใครมีงบก็เอาตัวนี้ก็ได้ส่วนความแรงนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันแรงประมาณไหน ซึ่งมันสามารถเล่นเกมปรับสุดในระดับ Full HD ได้แทบทุกเกม เดี๋ยวเราจะมาลองปรับสุดให้ดูด้วยนะครับนี่กับตัวนี้หรือว่าใครที่ทำงาน 3D นะครับหมุนโมเดล preview ต่างๆ ก็สามารถ ทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับกับการ์ดจอ 3060 แล้วก็เครื่องนี้ครับลูกค้าอัปเกรดชุดระบายความร้อน CPU ด้วยนะครับนี่เป็นตัวนี้เลยนะครับช่วยให้ CPU มันเย็นขึ้นนะครับแล้วก็เวลาโหลดหนักๆเนี่ย CPU มันไม่ drop clock speed นะครับเพราะว่ามันระบายความร้อนทัน แต่ถ้าเป็น stock cooler นะครับ CPU sink ตัวเนี้ยนะครับผมที่มันอยู่ในกล่องเนี่ยถ้า CPU มันโหลดหนักๆบางทีมันร้อนมันจะ drop clock speed นะครับทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันลดลง ถ้ามีงบก็เพิ่มงบประมาณ 500 ถึง 1,000 อัปเกรดไปเลยนะครับ มันทำให้ประสิทธิภาพดีกว่าแล้วก็ยืดอายุการใช้งาน CPU ด้วย ต่อมาครับในส่วนของ power supply ตัวนี้ก็เป็น 650 วัตต์จะไฟเพียงพอให้กับเครื่องนี้อนาคตเราอัปเกรด CPU อัปเกรดการ์ดจอ power supply ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ประกันยาวๆ 5 ปีนะครับมาตรฐานจ่ายไฟ 80 พัทสีน้ำตาลก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟอีกด้วย ส่วนเคสคอมพิวเตอร์สามารถเลือกได้มากกว่า 20 แบบเลยนะครับถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ สนใจอยากสั่งประกอบคอมกับ adpok ทักเพจหรือว่าจะทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับผมลง Windows ลงเกมไม่ฟรี มีเก็บเงินปลายทาง รับบัตรเครดิต รับดิสช็อป รับ Shopee SPayLater นะครับ สะดวกช่องทางไหนทักมาได้เลยนะแล้วก็ adpok รับ True Wallet อีกด้วยนะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการทดสอบการเล่นเกมกันเลยครับ